สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเซอร์เบนจะพาเปรียบเทียบ New Civic ทั้ง 3 เกรดรุ่นนะครับว่าภายนอกแตกต่างกันอย่างไร หรือภายในเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ กองทัพ Civic มาลงแล้วคุณผู้ชมมากันทุกเกรดรุ่นจริงๆเนาะคันนี้เป็นคันแรกนะครับฝั่งนี้เลย อันนี้คือ Civic นะครับ eHEV EL Plus นะครับตรงกลางเป็น Civic Turbo EL Plus นะครับแล้วก็ด้านฝั่งนู้นเลยเป็น Civic RS นะครับเป็น eHEV นะครับทั้ง 3 เกรดรุ่นเลย ในส่วนของความแตกต่างเดี๋ยวเบนพามาดูว่ามีอะไรแตกต่างบ้างไหมนะครับในส่วนของกระจังหน้าเห็นไหมกระจังหน้าเป็นลายเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมทั้ง RS นะครับทั้ง Turbo EL Plus แล้วก็ eHEV EL Plus นะครับถ้าเป็น Turbo นะครับจะต่างกันในส่วนของโลโก้ H Mark นะครับก็คือจะไม่มีสีฟ้านะครับกันชนหน้าดีไซน์เดียวกันครับไฟนะครับต่างกันคือไฟถ้าเป็นรุ่น RS นะครับถ้าเป็นอย่างรุ่น RS รุ่นนู้นนะครับก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคุณผู้ชมถ้าเป็น Turbo นะครับจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับและถ้าเป็น eHEV EL Plus ก็จะเป็นแบบ LED นะคุณผู้ชม ต่างกันอีกอย่างนึงคือล้อแม็กคุณผู้ชมดูนะ ถ้าอย่างแม็ก RS จะเป็นแม็กแบบ 7 ก้านลายสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเทอร์โบนะครับกับ eHEV EL Plus เนี่ย แม็กลายเดียวกันครับคุณผู้ชมแม็กลายเดียวกันนะ หน้าเหมือนเลยครับ ถ้าไฮบริดจะมีเซ็นเซอร์มานะครับ8จุดนะครับจากโรงงานหน้า 4 จุดครับนับ 1 2 3 4 นะครับเทอร์โบไม่มีครับเทอร์โบไม่มีนะครับ RS 8 จุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะมี 1 นะครับ 2 3 4 นะครับจาก นะครับต่อไปจุดต่อไปคือหูกระจกคุณผู้ชม ถ้าเป็น RS หูกระจกจะเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะครับเทอร์โบครับสีเดียวกับตัวรถครับeHEV Plus รองท็อปครับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับในส่วนของขอบด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนะครับถ้าเป็นรุ่น RS ขอบด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นแบบสีดำนะครับสีดำนะครับแล้วแต่ถ้าเป็นรุ่น eHEV EL Plus แล้วก็ Turbo EL Plus จะเป็นสีเงินเห็นไหมครับจะเป็นสีเงินนะ เรามาดูข้างๆที่มือจับนะครับจะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับแต่อันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถฝั่งนู้นเหมือนกันครับจะเป็นสีเงินนะครับโครเมียมนะครับ เราดูต่อไปด้านหลัง ด้านหลังสิ่งที่เห็นได้ชัดคือเรื่องเสาอากาศครีบฉลามนะครับถ้าเป็น RS จะเป็นดำนะครับตัดกับสีของตัวรถแต่ว่าถ้าเป็นนะครับรุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านท้ายนะครับถ้าเป็นรุ่น RS เนี่ยจะได้ในส่วนของสปอยเลอร์มาจากโรงงานแบบนี้ครับกันชนหลังต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชมเหมือนกันเลยเห็นไหมดีไซน์ด้านหลังเหมือนกันเลยต่างกันแค่ถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบจะไม่มีเซ็นเซอร์มาจากโรงงานแค่นั้นเอง และนี่ก็คือในเรื่องของภายนอกนะครับ เบื้องต้นของทั้ง 3 เกรดรุ่นว่ามีอะไรแตกต่างกันเบนว่าไม่ค่อยแตกต่างนะ มาคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปเราเข้ามาดูภายใน เราจะเปรียบเทียบกันแค่เทอร์โบนะครับเทอร์โบนะครับกับ RS นะครับถ้าเป็นเทอร์โบภายในครับเทอร์โบ EL Plus นะครับคันนี้กับ eHEV EL Plus ภายในเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่จะหายไปคือจะไม่มี wireless charger ครับ ถ้าเป็นเทอร์โบ และโหมดการขับขี่จะมีแค่ Econ Mode นะครับ จะไม่มีปุ่ม Sport Mode สำหรับโหมดการขับขี่นะครับ หน้าจอเดียวกันเลยครับ หน้าจอแสดงผลแบบเดียวกันเลยนะครับ เบาะนะครับ ถ้าเป็นเบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะแบบ manual ครับ ถ้าเป็นฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า ด้านหลังมีแอร์ครับ มีชาร์จ2รูเหมือนกันนะครับอ่ะ ในเรื่องของการพับเบาะนะครับ ก็พับได้นะครับ พับเบาะนี่ก็คือพับได้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่รุ่น RS ว่ามีความพิเศษอย่างไรตรงนี้มันจะเป็นสีดำเงานะ มีเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Lane Watch นะครับ ภายในการตกแต่งครับสีดำนะครับ สีดำตัดกับสีของตัวรถนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมี piano black นะครับ แล้วก็มีขอบแดงๆนะครับ ดีไซน์ภายในนะครับ มี wireless charger เพิ่มขึ้นมาในรุ่น RS ครับ มีโหมดการขับขี่ครับ มี individual mode นะครับ hybrid mode normal mode sport mode นะครับ ด้านหลังแล้วครับ ด้านหลังเห็นไหมมีแอร์มีชาร์จเหมือนกันครับ เบาะนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ อัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นแบบ Google Built-in นะครับ ทุกเกรดรุ่นเลยเป็น Google Built-in มาให้ทุกเกรดรุ่นนะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะครับ แล้วก็มีฟรี Honda Connect นะครับให้ใช้ฟรี 1 ปีนะครับ เป็น Honda Connect Gen 4 เนาะ นี่ครับคือความแตกต่างนะครับ ระหว่างในแต่ละรุ่นนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นไหนนะหาไปได้เลยนะ ส่วนใหญ่แล้วจะแตกต่างกันไม่เยอะครับ ขนาดเทอร์โบกับ eHEV Plus ยังต่างกันไม่เยอะเลยนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้น่าสนใจครับผ่อนแบบ Double Smile Plus ได้ครับ ดอกเบี้ยต่ำได้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถทักหาเซเว่นได้เลยนะครับ